ไม่ใช่สาวไปไกลๆโอ้ยที่ถ่ายอย่างนั้นคนอื่นเขาไม่ โอ้ย
อืม
ฝีมือเหมือนฝีเท้า
นานา
ถ่ายอะไรไม่สวยเลย แม่ถ่ายไม่ได้ถ้าถ่ายแม่เข้าโค้งอ่ะ
สวยสวยมาก
ยังไม่ได้เห็นข้างหน้าเลย เนี่ยดูดิมีอะไรเนี่ยเขากำลังติดไฟ
คอนโดแบะเองแบะคอนโดของแบะ
พอเราลูกไปถ่ายข้างหน้าบ้างอ่าโอเค
ไดโนเสาร์
ไม่มีอากาวินกะทิ
ไดโนเสาร์อยู่ไหนอ่ะ
พี่หนุ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มาตอนปีใหม่ลูกอันนี้มันมันวันคนละวันกัน
อันนี้มันคนละงานกันลูก
อ่ะไหนยกมือกันแล้วยกมือเย้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไดโนเสาร์มาแม่จะพามานะครับ เจ๊เจ๊ไหนเย้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
ลมหายใจของแผ่นดิน ที่ค่ะไหนสวัสดีเจ๊ก่อน เจ๊มารับเร็ว เจ๊กอดน้องหน่อย
ไปเล่นตรงนั้นนี่
กวินกวินหันหน้ามาหน่อยไหนหมุนให้ดูหน่อย กวินไม่เอา เดี๋ยวหมดค่อย
นี่
อะไร โอ้ยให้ดอกไม้แม่ด้วย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
น่ารักที่สุดเลย
ขอเจนใจ
ชื่นใจเลย
ผมเจ็บใจเหรอ
นี่แม่
ชื่นใจหรือชื่นไต ชื่นใจ ไป
ที่ถอดรองเท้า
อืมไม่ได้อันตราย
ทำไมก็อันเล็กอ่ะ
ไม่ได้ลูกอันตราย
อันเล็กอ่ะ อันเล็กอันนี้อะ
อืม ได้อยู่
ใส่ชุดเหมือนกันเลย
เหมือนใคร <laughs> ไปดูข้างในไหมแม่พาไปดู
ไป
วิ่งเลย